สวัสดีครับ มื้อนี้น้องพร้อมบ่ได้มานำ น้องพร้อมอยู่กับเอื้อยไข่มุก น้องพร้อมบ่ได้มานำ หนีน้องพร้อมมาเที่ยว <laughs> ก็เลย นี่คือข้างหลังนี่แบ็คกราวด์ครับ เป็นหนอง เป็นบึงครับ เพิ่นเอิ้นว่าบึงสัง สัง ขอไข่การันต์นะครับ บึงสัง หมายถึงหอยสังข์ คือสิประมาณนั้นแหละ บัดนี้ แต่ผมเห็นแล้วมันเป็นธรรมชาติที่สวยงามครับ บ่วุ่นวาย แล้วก็บ่มีความวุ่นวาย แล้วเป็นหนองน้ำที่สะอาดสะอ้านครับ แต่ว่าพวกต้นไม้ต้นไหล พวกอิหยังก็เขาเจ้าก็ดูแลรักษาอย่างดี ก็เลยหาหม่องมานั่งปล่อยอารมณ์ คิดฮอดน้องพร้อมอยู่มื้อนี้ น้องพร้อมบ่ได้มานำ คันน้องพร้อมมานำก็สิไคอยู่ บ่น่าหนีน้องพร้อมมาเลย